ลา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  ตกใจสมปองคงช่วยด้วย ก็อะไร
ปลา10
ปลาอะไรแล้วว่าขายกาแฟเว้ยไม่ใช่ตลาดจะได้ขายปลา
แม่ตลกใหญ่แล้ว เอาปลาท่องโก10 ตัวมีปัญหาไง
มีปัญหาก็อะไรเอ่ย
ก็
ลูกค้ามาเว้ย
กาแฟมาหนึ่งแก้ว
หรือจะกินกาแฟร้อนหรือกาแฟเย็น
ไม่น่าถามเลยอากาศแบบนี้ควรจะกินกาแฟแบบไหนล่ะฮะ
อากาศแบบนี้ก็คงจะกินกาแฟเย็น
กาแฟร้อน
อ้าว
ปลา10
รู้แล้ว
นี่ ตัวเองรู้ข่าวว่าหมู่บ้านเรามีเป็ดไก่ตายบ้างหรือเปล่าวะฮะ
เออ ที่บ้านฉันก็ตายเหมือนกันนะ แต่ตายแบบแปลกๆด้วยนะ
เฮ้ยแล้วมันแปลกยังไงวะ
มันโดนควักไส้ออกมาหมดเลยลุง
เฮ้ย หรือว่าหมู่บ้านเราจะมี
ผีเศร้า
ผีเศร้าอะไรวะผีเศร้า
ปอบผีมันเศร้าก็ปอบ
เพชรมึงอย่ามาโม้เลยเลยวะผีปงผีปอบอะไรไม่มีแล้วกูไม่เชื่อ
ได้เลยเสีย งั้นรอวันนั้นเลยกัน วันที่ปอบมันควักไส้เสียมาเนี่ย
เฮ้ย ปอบเลยเหรอไอ้ยาแล้วพวกเราจะทำยังไงกันเนี่ย
ไม่ยาก เหมือนเดิม เจอกันที่น้ำตัก
ตำหนัก
ถูก
คุณสามารถนะพูดอะไรก็ไม่รู้ บ้า
ว่าแต่คุณนี่ ทำงานอะไรเหรอครับ
เป็นนางรำค่ะ
ทำอะไรครับ
อุ้ย คือว่าเป็นแดนเซอร์ค่ะ เป็นแดนเซอร์ คือว่าเต้นให้กับศิลปินดังๆหลายคนเลยนะคะอย่างเช่นพี่เบิร์ดมอส ทาทายังกอล์ฟไม้ พี่ไม้พี่ลมพรสอนเพชรสอนสุพรรณเยอะแยะเลยค่ะ
พลอยใส โอ้โห คุณมาถึงนี่เลยนะแสดงว่า คุณต้องทนคิดถึงผมไม่ไหวแล้วใช่ไหม
บ้า ใครคิดถึงเทวดาติงตองอย่างคุณล่ะ ไม่อยู่นี่เองพี่สำรวม
ใช่นี่ตามหาซะทั่วเลยนะเนี่ยนึกว่าถูกหลอกไปขายซะแล้ว ล้อเล่นนะ แต่
มาตามหาฉันทำไมอ่ะ
จะมีคนจ้างไปรำ
ใช่นี่เตรียมชุดไว้ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่ฉันไม่ไปรำอ่ะ คงรำไม่ได้หรอกวันนี้เมื่อกี้หกล้มขาแพง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ฉันก็ อยากจะอยู่คุยกับคุณสามารถเขาว่า
ใครอ่ะพี่สำรวม
ก็ คุณสามารถเขาชื่อคุณสามารถ เมื่อวานเนี้ยก็มาขอเนื้อคู่กับท่านเทวดาที่ใต้ต้นไทรไง ท่านเทวดาก็คงจะเมตตาจัดให้
จริงเหรอ
จริง
นี่ท่านเทวดาคิดยังไงถึงไปเสกเนื้อคู่ให้พี่สำรวมอ่ะ
เฮ้ยคุณจะบ้าเหรอผมเสกคนทั้งคนไม่ได้หรอกนะแล้วที่สำคัญนะผมทำให้คนรักกันไม่ได้ใหญ่เลย
จริงเหรอ
คุณมาแต่ไป ขอโทษนะคะคุณสามารถค่ะที่ทำให้รอนานนะคะ
ไม่เป็นไรครับนานแค่ไหนผมก็รอได้ครับ
อุ้ย ขอบคุณค่ะปากหวาน
โอ้นี่ยังพูดไม่จบโอ้โหนี่ลืมเห็นว่าผมเมื่อกี้ไม่เห็นฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็มีโอ้โห
สวยค่ะ
น่าจะหลายบาทนะดูนะครับ
ที่บ้านมีเป็นกุลุตเลยค่ะ
ครับ
ข้ารู้ข้าเห็นแล้ว
โอ้เห็นไหมเห็นไหม
หมู่บ้านเราเนี่ยมันมีปอบจริงๆ
โอ้ เชื่อไหมล่ะเชื่อไหม
ตอนนี้เนี่ยนะมันกินแค่เป็ดแค่ไก่ แต่ถ้าเป็ดไก่หมดเมื่อไหร่แล้วก็ มันจะกิน
พิซซ่าไง
กินไส้พวกเอง
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะพ่อโบ
ไม่ยากไม่ต้องกลัว ข้าจะให้ศิษย์เอกของข้าไอ้เพชรเนี่ยจัดการให้พวกเอง
เฮ้ย ว่าเสียกวงไม่เชื่อเว้ย ถามจริงๆเหอะกำลังจะมีแผนอะไรหลอกลวงพวกชาวบ้านกันอีกอะฮะ
วัง
ที่ผมไงครับ
นี่เอ็งกล้าลองดีกับข้าเหรอ ได้ พรุ่งนี้เอ็งมาที่นี่ ข้าจะให้ไอ้เพชรเนี่ยมันพิสูจน์ให้เอ็งเห็นกับตา
ได้เหมือนกันแต่ถ้าข้าจับได้ว่าพวกเองกำลังโกหกนะ เจ็บตัว
ไม่ใช่ผมนู่นนู่นนู่น
นู่นก็นู่นเถอะ ไป
พี่สงสัยอ่ะ
สงสัยว่ากินเบนโลแล้วท้องเหรอ
โอ้ยไม่ใช่สงสัยคนที่มาจีบพี่สำรวมอ่ะ
ทำไมอ่ะก็เห็นเขาก็หน้าตาหล่อๆดีออก
มันไม่ใช่อย่างนั้นไงคือลองคิดดูนะสำลีคนหน้าตาดีอย่างนั้นน่ะจะมาจีบพี่สำรวมได้ไง
สงสัยเทวดาโลโซให้มั้ง
เสก
เว้ย
ก็เสกโลโซอ่ะไม่เข้าใจเหรอ
เอาหน้า นี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน นี่ข้าเกือบจะหลอกมันได้สำเร็จแล้วนะ โง่ชิบเป๋งเลยดำก็ดำ ข้าหลอกชมมันหน่อยเดียวนะก็เชื่อข้าหมดแล้ว <laughs>
เฮ้ย เขาพูดถึงใครอ่ะ
พูดถึงนายกมั้ง
คนเก่าหรือคนใหม่
คนเก่าเฮ้ย ไม่ใช่เขาพูดถึงพี่สำรวมอยู่
เอาเป็นว่าถ้าข้าเอาของมาได้เมื่อไหร่เนี่ยนะ ข้าจะเอาไปใช้นี่เองแน่ๆ ไปก่อนเลย วันนี้ ข้านัดกับมันเอาไว้แล้ว คืนนี้เนี่ยนะ ข้าจะรูดเอาของมาให้หมดเลย
ไม่จริงพี่ไม่เชื่อ คุณมาศเขาออกจะหน้าตาดีเขาไม่มาหลอกพี่หรอก
จริงๆนะพี่สำรวมถ้าพี่สำรวมไม่เชื่อนะถามไอ้สำลีมาดูก็ได้
จริงพี่ฉันก็ได้ยินเขาบอกว่าผู้หญิงดำๆโง่ๆเซ่อๆจมูกบานๆอย่างเงี้ยหลอกง่าย
เฮ้ยสำลีไอ้เซ่อๆจมูกบานๆเขาไม่ได้พูดนี่
พูดครับ ผมพูดว่า คุณสำรวมเนี่ย ผมดำอย่างกับนกกาน้ำ โอ้โห ส่วนจมูกเนี่ยก็บานได้รูปอย่างกับราชสีห์นะครับ ส่วนนิสัยโก๊ะๆนะมันก็ดูน่ารักเหมือนกับกระต่ายป่าเลยแหละครับ
รวมๆแล้วอะพี่สำรวมสวยไม่เหมือนผู้เหมือนคนใช่ปะ
ใช่ครับเฮ้ย ไม่ใช่ครับ ผมกำลังจะบอกคุณสำรวมว่า คุณสำรวม เป็นสุดยอดเบญจกัลยาณีเลยนะครับ คุณสำรวมรู้ไหมครับ ว่าผมเนี่ยแทบจะทนรอ มาหาคุณคนสวยแทบไม่ไหวนะครับ
รอที่จะหลอกเอาเงินไม่ไหวแล้วต่างหากใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับหลอก แต่เป็นคุณสำรวมนะครับ ที่หลอก เอาหัวใจของผมไปยังไงล่ะครับ
พี่มาคะเราไปหาที่เงียบๆคุยกันดีกว่า คุยกับพวกเนี้ยลมเสีย
ดีครับ
อุ้ยประคองหน่อยค่ะ ลมจะเป็นลมอ่ะ
พี่สำรวม พี่สำรวมเขาหลอกพี่นะอุ้ยทำไมหน้าโง่อย่างนี้เนี่ยฮะ
เป็นเพราะนายคนเดียวอะ
อ้าวคุณ มันเกี่ยวอะไรกับผมด้วยอะ
ไม่รู้แหละถ้าพี่สำรวมเป็นอะไรไปนะนายอะก็เป็นคนรับผิดชอบ
พลอยใส พลอยใส
โอ้โหเด็ดขาดเด็ดขาดเหมือนบ้านผีสิงในละครเลยเจ๋งว่ามีควันด้วยโอ้ มีกิ่งไม้แห้งกิ่งไม้แห้งต้องมีเชือกอย่างนี้เลยเวลาคนมันมานะมันจะคิดว่ามีคนผูกคอตายอยู่ตรงนี้เด็ดขาด <laughs> ชอบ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 โอ้เดี๋ยว มีสังกะสีสังกะสีมีสนิมสังกะสีมีผีชอบอยู่พวกบ้านที่สังกะสีมีสนิมอันนี้ perfect อันนี้ perfect ดีว่ะไอ้นี่ อะไรเนี่ย
พี่ต้องใส่
น้องซอยมันน่ากลัวตรงไหนฮะ
ก็น่ากลัวปะล่ะ
น่ากลัวบ้านแกเนี่ยเอามันน่ากลัวกว่านี้ ไม่เคยได้อย่างใจเลยมาวางแผนดีกว่านี่เราเริ่มจากนี้เอาหัวกิ้งลงมาก่อนรู้ไอเสียกวงตกใจแล้ว แล้วจะ
เอ้ย กล้ากลัวไหม
อะไรเนี่ย
ผีอะไรเนี่ย
ผีอะไร
ผีเราไหมเนี่ย
ผีมามีแหมนวดสายันนี่จะบ้าเหรอเนี่ยไอ้ผีกระดาษชำระเอามันน่ากลัวกว่านี้เข้าใจเปล่า
นี่ใช้หมดแล้วเนี่ย
เอาให้มันน่ากลัวกว่านี้
รอเดี๋ยว
ไอ้บ้าเฮ้ย เดี๋ยวถึงไหนวะถึงไหนวะอ๋อถึงนี้หัวกิ้งลงมากิ้งลงมาดุ้ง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 ปุ๊บไอ้เสียกวงเห็น ตกใจกลัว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 เสร็จปั๊บเอานี่เลยเอาอีกตัวหนึ่งห้อยลงมาห้อยมาห้อยแบบ
น่ากลัวอ่ะ
ผีอะไรเนี่ย
ผีขนุนเนี่ย เอาตกตรงหัวหลุดเลย
เอาผีปอบผีปอบยอดขุนพลเอาเลือดไหลมาด้วยผีขนุนไม่เอาเอาไอ้เสียกงมันเจอแล้วแบบกลัววิ่งแบบว่าปิบปิบปิบเงี้ย
ได้จัดให้แต่ขอถามเลยเลยเหอะนี่พี่เราเอาชื่อเทวดามาแอบอ้างเงี้ย พี่ไม่กลัวเทวดาโกรธบ้างเหรอ
ไปกลัวทำไมวะอยู่กันมากี่ปีแล้วเทวดามันมีจริงหรือไงเรา
เอ้า
ไม่มี
ไม่มี
หรือถ้ามีนะเว้ยข้าจะบอกให้ถ้ามีนะเทวดามะฮุงยืนตัวอ้วนๆกลมๆดำๆแล้วก็ ดูดน้ำแดง ไม่มีหรอก
เฮ้ยพี่ฝนตกอ่ะ
อะไร
มันรู้จริง
เฮ้ย
ฮะ
เทวดาไม่มีจริงเหรอ
ไม่มี มีแล้วไง
ไหนพี่ลองท้าดิ
เอาได้ เฮ้ยเทวดาถ้าแน่จริงด้วย ออกมาสิวะ ออกมาสิวะ ออกมาไหมออกมาไหม ออกมาไหม
ไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ยนี่ลบหลู่เทวดาใช่ไหม เดี๋ยวต้องสั่งสอนให้รู้สำนึกซะบ้าง